ตอบอนไซที่เราขุดล้อมมาหรือเราได้มาจากพื้นที่ต่างๆนะครับ เวลาเรานำมาชำหรือนำมาสร้างเป็นบอนไซสวยๆเนี่ยบางครั้งนะครับ เราไม่จำเป็นต้องสร้างพุ่มให้ดัดกิ่งให้มีความสวยงามก็ได้นะครับ การโชว์ตอแล้วก็ปล่อยให้เขาแตกยอดแตกใบขึ้นมาเนี่ยแค่นั้นก็มีความสวยงามแล้ว แล้วก็ช่วยลดระยะเวลาในการที่จะโชว์เขาด้วย เพราะว่าถ้าเราเลี้ยงไว้เนี่ยนะครับเขาสวยงามจริงครับ แต่บางคนเนี่ยก็จะชอบที่จะใช้เวลาสั้นๆ เพื่อให้เขาสวยงาม เพราะฉะนั้นเรานำมาใส่ในกระถางสวยๆเลยก็ได้ครับ กระถางสวยๆเนี่ยนะครับก็นะครับสามารถที่จะทำได้ตั้งแต่เป็นรูปทรงของกระถางบอนไซปกติ หรือนะฮะเราจะประยุกต์ใช้ตัววัตถุดิบที่มีอยู่ในพื้นที่ของเราก็ได้ อย่างตัวนี้นะครับใช้เป็นเศษอิฐเศษปูนที่อยู่ตามพื้นถิ่นนะครับในการนำมาวางตั้งไว้กับต้นไม้ของเราก็ได้ เพราะว่านะครับต้นไม้ที่เรานำมาเนี่ยอยู่ตามซอกหินในพื้นที่แห้งแล้งต่างๆนะพฤติกรรมตามธรรมชาติของเขาก็ไม่ได้ต้องการเนื้อดินจำนวนมากอยู่แล้วนะครับ การที่นำมาวางไว้แบบนี้ก็สามารถที่จะทำได้ แล้วก็เป็นการที่ให้เขาอยู่ในสภาพที่คล้ายของเดิมเขาด้วยนะครับ เราต้องตัดแต่งเขาให้ตามที่นะครับรูปร่างที่เราต้องการก่อนแผลต่างๆ เราทาด้วยยาทาแผลหนาๆเลยนะครับ เพื่อลดการคายน้ำเขานะ แล้วก็นะครับเราต้องนำไปฉีดพ่นด้วยน้ำยาเร่งราก หรือจะแช่ไว้ในน้ำยาเร่งรากก่อนก็ได้นะครับ น้ำยาเร่งรากผสมน้ำสักหนึ่งต่อพันส่วนหรือหนึ่งต่อห้าร้อยก็ได้นะครับ สัก หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงค่อยนำมาเลี้ยงเขาแบบนี้นะ เพราะว่านะถ้าเราไม่แช่เนี่ยบางครั้งเนี่ยเขาอาจจะไม่รอดก็ได้นะครับ พวกใบต่างๆ เราริดออกให้หมดเลยเพื่อลดการคายน้ำเขาก่อนนะครับ ส่วนการยึดไว้กับกระถางแบบนี้ใช้ลวดดัดบอนไซหรือจะเป็นเชือกปกติแบบนี้เลยก็ได้นะครับ ถ้าลวดเราไม่มีนะ แล้วก็นะครับเวลาเราใช้ดินเนี่ยเราใช้ดินแค่ไม่เยอะแบบนี้นะ อย่างที่ผมบอกว่าก็เป็นการเลียนแบบตามธรรมชาติที่เขามีอยู่นะครับ พยายามให้ดินอยู่ในสโคปที่เราต้องการ แล้วก็นะครับเราสามารถที่จะใช้มอสในการปกคลุมดินไว้เพื่อเวลาที่เรารดน้ำอะไรเนี่ยดินเราจะไม่กระจายครับรดด้วยน้ำยาเร่งรากเข้าไปแบบนี้ให้ชุ่มๆนะครับ เพื่อที่จะให้ตัวน้ำยาเนี่ยแทรกซึมอยู่ในดินก่อน หลังจากนั้นก็ปิดทับด้วยมอสด้วยมอสดินต่างๆก็ได้นะครับ พวกน้ำยาอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยรวมถึงมอสเดี๋ยวผมจะปักตะกร้าไว้ให้ทั้งหมดเลยนะครับ ผมทำบทเรียนนะฮะหกบทพื้นฐานให้เพื่อนๆไว้ด้วยเผื่อเพื่อนๆสนใจนะจะสามารถนำไปต่อยอดได้นะครับ ทักเข้ามาทาง inbox เพจฟ้าหรือจะใต้คอมเมนต์นี้ก็ได้นะครับของเพจฟ้านะเดี๋ยวผมจะส่งลิงก์ไว้ให้นะครับ ฝาก เอฟ ซี ไว้ด้วยนะครับ ติดตามเราด้วยนะทางช่องแดงรักบอนไซนะครับ ฝาก เอฟ ซี ทางเพจฟ้าแล้วก็ช่องดำเข้าไปติดตามกันเยอะๆนะครับ เพื่อที่เราจะสามารถมีรายได้ในการเดินทางไปถ่ายงานตามสวนครูบาอาจารย์ต่างๆ RakBonsai ก็จะพยายามนำคอนเทนต์ดีๆมาฝากเพื่อนๆเรื่อยๆแบบนี้นะครับ ก็จะกลายเป็นบอนไซสวยๆได้เลยครับ ฝากไว้ด้วยครับ RakBonsai ครับ